เอาละครับ ผู้บริหารการตลาดระดับสูงสุด President แผน Twin Network ท่านต่อไป ได้แก่
สวัสดีครับ ผมปริญญาหงษ์หยก เป็นคนจังหวัดภูเก็ตโดยกำเนิดนะครับ ผมเติบโตที่นั่นและจบการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ ชีววิทยามสวสงขลา ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมาตลอด ต่อมาผมเข้าสู่วงการสื่อสารมวลชนและวงการตลาดโดยเป็นที่ปรึกษาในหลายบริษัทนะครับ เป็นบรรณาธิการ ผมทำรายการจนกระทั่งผมมีอาการหอบหืดนะครับ ป่วย แล้วก็ได้พบกับยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง เพื่อนผมเองก็เป็นนิ่วในไต การที่ได้มาดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงทำให้สุขภาพของผมและเพื่อนดีขึ้นนะครับ ท่านดรสมชายหัจรีระหา ท่านประธานได้บอกผมว่าบริษัท JoinAndCoin เรามีสิ่งสองสิ่งที่คนไม่ปฏิเสธแน่นอน คือสุขภาพที่ดีและรายได้ที่ดี บนแพลตฟอร์มที่ท่านได้วางไว้มากมาย ที่จะเป็นเครื่องมือช่วยดึงดูด ช่วยสร้างธุรกิจให้กับคุณได้ นั่นก็คือ เจ ซี ที วี เจ ซี เอ็ม Commerce เจ ซี Visual แล้วก็ เจ ซี Joy Mart อะไรต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้สามารถเปิดโอกาสให้กับคนทั่วโลก และก็คนทุกสาขาอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับ ผมเข้ามาแล้วก็เริ่มลงมือผลักดันธุรกิจไปตามครรลองของระบบนะครับ มีการฝึกอบรมต่างๆที่ ทีมงานนะครับเข้ามาศึกษาและยินดีกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ ผลที่เกิดขึ้นคือผมได้ครอบครัวใหม่ที่ดี ได้สังคมที่ดีของ JoinAndCoin ได้เดินทางท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกกับ JoinAndCoin นะครับ ตรงนี้มีความสุขกับครอบครัวกับคุณแม่กับน้องชายนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนทำได้ ธุรกิจ JoinAndCoin เปิดโอกาส รอรับทุกคนอยู่ให้มาประสบความสำเร็จที่นี่ สิบเจ็ด ปีใน JoinAndCoin ผมมั่นใจ ธุรกิจเราทำง่ายได้จริงมั่นคง เติบโตด้วยกันนะครับใน JoinAndCoin
เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณปริญญาหงษ์หยกค่ะ เข้าร่วมครอบครัว Joy and Coin ของเรานะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ คติประจำใจ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพสิ้นหวังเพียงใด จะสร้างพลังความหวังที่ยิ่งใหญ่กว่าขึ้นมา หลังโค้งของอุปสรรคมีความสำเร็จรออยู่ค่ะ
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจอีกหนึ่งครั้งนะครับให้กับคุณปริญญาหงหยกครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ท่านที่ สี่ แล้วนะครับกับ President แผน Twin Network ครับ
แน่นอนนะคะ นี่คือภาพความประทับใจ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะว่าทุกๆคน ลงมือทำอย่างตั้งใจค่ะ
ดูจากปีที่เข้ามาเป็นครอบครัวของ เจ เอ็น ซี ของเราแล้วนะครับ แต่ละคนนี่เกิน สิบ ปีอัพไปทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า Joy and Coin คือ Family ค่ะ หรือว่าครอบครัวนั่นเองนะคะ
อืม
อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วสุขภาพดีด้วย
หลายท่านอาจจะเพิ่งเริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในครอบครัวของ Joy and Coin นะครับ
ค่ะ
คงต้องบอกว่าเห็นจากความสำเร็จของทั้ง หก ท่านแล้วเนี่ย คุณมาได้ถูกทางแล้วนะครับ
มาถูกทางแน่นอนนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องมีคือ มุ่งมั่นตั้งใจและต้องไปต่อด้วยค่ะ สำเร็จแน่นอนค่ะ ปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ยินดีด้วยกับทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ และขอบคุณด้วยนะคะ ดรสมชาย หัตถลีลหาค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ